ใช่ไหม อย่าปากสมันแจอะไรเฮ้ย เข้าใจไหมอย่าปากสมันแจอะไรเข้าใจไหมเขาเจ้าว่ารู้จักสุรพลธนิกุล บักกุ้ยว่ารู้จักประพจน์ประพัฒน์เสี่ยวพระองค์ท่าน ราชวงศ์จักรีหัวคุ้ย ไปบริหารอยู่ จังหวัดสารคามมา สี่คนแม่สูไม่ต้องมาเสนอหนาหรอกเข้าใจไหมประเภทส่งคลิปเข้ามาร้านค้านายอดิเทพธานีน่ะ โคตรแม่สูเอ้ยคุ้ยเอ้ย บ่ได้หาแดกน้ำสูดอกเข้าใจไหมหม้อท่อ สูจำไว้วาดรูปก็ได้เข้าใจไหม สุบคุ้ย แล้วตะโคตรแม่งเทียบเหตุกฎหมาย
แล้วโคตรแม่งเทียบ เห็นไหม จำหน้ากูไว้ จะว่ากูรู้ว่าท่านน้ำสูเข้าใจไหม แม่แกล้งต้มตุนต่างชาติสู สูจำหน้าสูไว้ ฝรั่งเขาจะมาคบสูดอกเข้าใจไหม จำได้ปะ แม่สั่งควบกันมา ว่ากูถ่ายบลูทูธมาเป็น ถ่ายยากแม่นถ่ายยาก ตอนกูย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ บ้านไหนก็ประคองธนิกุล บอกมาดู บอกมาดู
นี่ไก่แล้วเข้าใจไหมคมสันเนี่ย ขายหน้าซื้อข้าวแดกนะมาสี่คนมาไงคณะรัฐบาลไทยหัวคุ้ย
บอกมาดู ไอ้เมียกูมานั่งเฝ้าอยู่หน้าบ้าน สูมีปัญหาวะ แม่รู้จักสุรพลธนิกุลน่ะฮะ มาสี่คนแม่สูเอ้ยแค่นี้แหละ
อีคุ้ยเอ้ย โคตรแม่งเอ้ย คุ้ยเอ้ยขายหน้าซื้อข้าวแดกอะ สู้ได้แดกแล้วมันหลายเว้ยรู้จักมันเอ้ยบ้านเอื้อทอนรู้จักสุรพลธนิกุลน่ะไม่เห็นบ้านกูเดือนนึงน่ะโคตรแม่งเอ้ย สุบคุ้ยเอ้ย